ว้าว ทุกคน โอ้ ว้าว โอ้ ธงชาติไทยนะครับ แล้วก็เป็นธงชาติสีเหลืองนะครับ เป็นธงชาติ ประจำของพระมหากษัตริย์พระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทยนะครับ โอ้ย สวยมากครับ เจ้าอากาศจากประเทศจีนครับ โอ้ มังกรเหินฟ้าครับทุกคน โอ้ท่ามังกรเหินฟ้าครับ ว้าว สวยมากครับทุกคน โอ้ อุ้ย โอ้
สวัสดีครับ ฝูงบินจากประเทศจีนนะครับ เจ้า Aurgust ที่ทุกคนตั้งตารอคอยนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังจะเตรียมการแสดงนะครับ บ่าวน้อยรวบรวมภาพบรรยากาศ มาให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน ได้ดูนะครับ แบบ เต็มตาเต็มใจนะครับทุกคน นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมง ยี่สิบนาทีนะครับผม แดดยังไม่ร้อนมากนะครับทุกคน สำหรับเจ้า Aurgust เรานะครับ เป็นฝูงบินจากประเทศจีนนะครับ บินแสดงโชว์ในวันนี้นะครับ หกลำด้วยกันนะครับทุกคน เป็นวันสุดท้ายในการแสดง ของวันครบรอบ แปดสิบแปด ปี นะครับ ในการ ฉลอง ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับผม เป็นกองบินหกนะครับ จากประเทศไทยนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนตั้งตารอคอยเจ้า Aurgust นะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับทุกคน เจ้าหน้าที่นะครับกองทัพอากาศ ของจีนนะครับกำลังเตรียมตัวนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่อง กำลัง landing นะครับ ไปเลยครับทุกคนมาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วครับ ของที่จีนนะครับ เจ้าออกัส แล้วครับ เจ้าออกัสนะครับ จากประเทศสหรัฐจีนนะครับ ระยะประชิดนะครับสองเมตรนะครับ สามลำ โอ้สวยงามมากครับทุกคน นะครับ บินคู่กันสามลำนะครับ โอ้ สวยมากครับทุกคนว้าวรถไฟ มาอีกสามลำนะครับ โอ้ ครับการแสดงโชว์วันที่สองนะครับ เจ้าออกัสนะครับจากประเทศจีน บินแยกออกไปลำหนึ่งครับทุกคนอยู่ข้างหน้านะจะเป็นห้าลำ โอ้มาแล้วมาแล้วครับ โอ้โห มาแล้ว โอ้ไปร่วมกันนะครับ เนี่ยไปหาเพื่อนนะครับ โอ้ หาย หายเลยครับ มาแล้วครับทุกคน นะครับมาแล้วครับ ว้าว โอ้โห ว้าวสวยมากครับทุกคน โอ้สวยมาก ว้าวทุกคน
เหลืองน้ำเงินขาวแดง
เป็นธงชาติไทยนะครับ ครับผม โอ้โหครับ เป็นสายรุ้งนะครับผม เจ้า Aurgust ครับผม ไม่ธรรมดาครับทุกคน
บินแบบระยะดีมากอะ
ว้าว โอ้โห สวยมากครับ ว้าว โอ้โห สวยมากครับทุกคน จะมีท่าไหนบ้างครับทุกคน มาดูกัน โอ้โหครับบินสวยมากครับทุกคน ระยะการบิน ธงชาติไทยนะครับ แล้วก็เป็นธงชาติสีเหลืองนะครับ เป็นธงชาติ ประจำของพระมหากษัตริย์พระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทยนะครับ โอ้ยสวยมากครับ เจ้าอากาศจากประเทศจีนครับ โอ้โห ว้าวทุกคนท่านี้ครับ ท้องฟ้าเปลี่ยนสีหมดแล้วครับทุกคน มาแล้วครับ โอ้โห มังกรเหินฟ้าครับทุกคน โอ้โห ท่ามังกรเหินฟ้าครับ ว้าว สวยมากครับทุกคน โอ้อุ้ย โอ้โห วันนี้ฟ้าครึ้มนะครับ ไม่มีแดดนะครับผม โฟกัสหลุดบ่อยนะครับ ต้องขออภัยนะครับทุกคน โอ้ สวยงามมากครับ ฝูงบินเจ้า Aurgust นะครับ บินเป็นระเบียบมากครับทุกคน เนี่ยครับ ถ้าไม่เก่งจริงบินไม่ได้นะครับแบบนี้ครับทุกคน บังคับบินไม่ให้ชนกันด้วยนะ เนี่ยครับ โอ้โหครับ โอ้โห ว้าว โอ้ ธงชาติไทยครับผม สวยงามมากครับ โอ้ ท่าปิ้นท้องนะครับ ท่านี้ครับ ว้าว บินเก่งมากครับ โฟกัสหลุดครับ ไกลมากครับทุกคน ทุกคนจับตาดูดีนะครับทุกคนจะมาข้างหน้านะครับ โอ้มาแล้ว ว้าว ทุกคน โอ้ ว้าว โอ้ กว่าจะจัดได้แต่ละท่าครับทุกคน ต้องใช้เวลานะครับ ประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีครับ แต่ท่าสวยมากครับทุกคน แต่ต้องจัดท่ากันสักหน่อยนะครับ กว่าจะจัดได้นะครับ กว่าจะมารวมตัวกัน โอ้ย เนี่ยครับธงชาตินะครับ ประจำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของ จังหวะสวนกันครับ สวนอีกแล้วครับ สวนอีกแล้วทุกคน สวนกันอีกแล้วครับ เครื่องบินชนกันแล้วครับจังหวะนี้ครับ ท้องฟ้าเหลืองหมดเลยครับ ท้องฟ้าเปลี่ยนสีครับ อีกสี่ลำอยู่ไหนครับ จะโผล่มาทางไหน
ข้างหลังก็มาแล้วข้างหลังขวา นาวิ
โอ้มาแล้วมาแล้วครับทุกคน จัดท่าอยู่ครับทุกคน รอสักครู่ครับ มาแล้วครับ สองลำมาแล้ว สี่ลำอยู่ไหน โอ้โหครับ นี่ครับ เป็นธงชาตินะครับ โอ้โหครับ หมุนตัวครับ โอ้โหครับ เฉิดฉายมากครับทุกคน จังหวะเมื่อกี้นะครับ เมื่อสักครู่ครับ สี่ลำอยู่ตรงไหนเอ่ย หาเจ้าสี่ลำไม่เจอครับ มาแล้วครับ ว้าว โอ้ เป็นธงชาติไทยนะครับ ว้าว โอ้โหครับ สุดยอดมากๆครับ มาแล้ว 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 ว้าว ทุกคน มีส่วนกันไหม โอ้โห เข้ากลีบเมฆไปแล้ว ลงมาแล้วครับทุกคน ว้าว หาสี่ลำไม่เจอครับ กำลังไปตั้งลำอยู่นะครับ ตั้งท่าอยู่ครับ โอ้มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห หงายท้องครับ ท่าหงายท้องนะครับ เรียงมาแล้วครับ อันนี้ โอ้โห ธงชาติไทยมาแล้ว ว้าว ทุกคน สวยมากครับ โอ้ ชาติไทยสวยมากครับ จัดท่าใหม่อีกนะครับ ต้องรอสักครู่หนึ่งครับ ตรงนี้จะเป็นห้าลำครับทุกคน นี่ลำหนึ่งครับ นี่ครับ นี่โซโล่ครับผม ห้าลำอยู่นู่นครับทุกคน นี่ครับโซโล่นะครับ ว้าว อยู่ไกลมากเลย โซโล่อยู่ไกลมากเลย ตอนนี้กำลังย้อมสีครับ ลำนี้ย้อมสีนะครับ สี่ลำกำลังจะมาครับ โอ้โห ธงชาติไทยอีกแล้วครับ โชว์ท่านี้สามรอบแล้วครับทุกคน เป็นโซโล่นะครับ โซโล่ต่ำด้วยครับ น่าจะเป็นท่าสุดท้ายหรือเปล่าครับทุกคน โอ้โห มาอีกแล้วครับ มาแล้วครับ ว้าว ต่ำมาก โอ้โห เมื่อสักครู่บินต่ำมากครับทุกคน มาแล้ว ว้าว ม้วนตัว โอ้โหมาแล้ว จังหวะนี้แล้วครับทุกคน โอ้โหสวยมากมังกร โอ้โห มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตอนนี้โซโล่ต่ำ เหินฟ้าแล้วครับทุกคน ลงแล้ว นะครับจบการแสดงแล้วนะครับผมของ เจ้า Aurgust นะครับจากประเทศจีนนะครับทุกคน ตอนนี้กำลังลง จบแล้วครับต่อไปจะเป็น เอฟ สามสิบห้า นะครับจากสหรัฐครับทุกคน ลงมาแล้วครับ ว้าว โอ้ มีร่มด้วยครับทุกคน มีร่มด้วยนะครับ ดูครับ มีร่มด้วยนะครับ โอ้โห พกร่มด้วยเนาะ โอ้สามลำยังไม่ลงนะครับ ลำลงไปลำหนึ่งครับ โอ้ ยังไม่ลงสามลงสามครับ ว้าว ลงมาสามลำสามลำยัง ไม่ลงครับ ขอโชว์อีกรอบหนึ่งครับ ยังไม่ ยังไม่สะใจครับทุกคน ลงไหม ยังไม่ลง อ่าลงแล้วครับ โอเคครับถือว่า เสร็จสมบูรณ์นะครับ เจ้า Aurgust นะครับบินจากจีนครับทุกคน ถือว่าทำการแสดงเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับทุกคนตอนนี้กำลังลง เทคออฟ นี่ครับผม มีร่มด้วยนะครับ ตอนลงอะกลัวนะครับตอนแสดงไม่กลัวเนาะ ตอนลงต้องใช้ร่มนะครับ โอ้โหครับ ว้าวครับลงแล้วครับ เนี่ยครับลำสุดท้ายลำที่หกนะครับ ครับผมโอเคครับสวยงามมากครับทุกคน ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับที่มารับชมนะครับ